กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องอาเจก 90S อาเจกกวนอูผมเจกกวนอูครับผมอยู่ที่วัดจักรวรรดินะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาไหว้พระพุทธบาทด้านบนนะครับ แล้วก็ไหว้พ่อท่านมานะครับ ไปด้วยกันครับผมวัดนี้สวยทีเดียวนะครับ สงบร่มเย็นพระเรียบร้อยมากผมบอกเลยนะครับ ไปกันนะครับ วันนี้ผมลืมเอาไม้เซลฟี่มานะครับ ก็เป็น vlog เตี้ยๆไปก่อนแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระพุทธบาทกันครับ เรามาไหว้กันที่ด้านหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปด้านในกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปปิดทองพระกันนะครับ นี่คือพระพุทธบาทนะครับ มาข้างในนี้นะครับ พระพุทธบาทนะครับ เรามาขอพรพระด้วยกันนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ ขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่องอาเจก 90S อาเจกกวนอูทุกคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดเงินทองมั่งมีไหลมาเทมาครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นครับผม ไปกันนะครับ ไปกันต่อครับ พ่อท่านมาอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบพ่อท่านมากันครับ ตรงจุดบริเวณที่ เรามากราบสมเด็จพระพุทธจารย์มานะครับ พ่อท่านมานะครับ ก็จะตรงนี้จะเป็นถวายสังฆทานนะครับ แต่ตอนนี้พระรับกิจนิมนต์ไปด้านนอกนะครับ เราก็ไปกราบพ่อท่านมากันครับ มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะกราบพ่อท่านมานะครับ นี่นะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์มานะครับ ท่าน พ่อท่านมานั่นเองนะครับ ผมวัดจักรวรรดิราชาธิวาสนะครับ วรมหาวิหารนะครับสามปื้มนะครับ ผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับ พ่อท่านมานะครับ ผม เจกก็ผ่านมามีโอกาสผ่านมาพอดีนะครับ ตรงนี้ นะครับ วัดสวยร่มเย็นทีเดียวนะครับ พระสำรวมมากๆนะครับ เดินสวนกระเจกเนี่ยนะครับ กราบเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ ก็มานมัสการนะครับ พ่อท่านมานะครับ ที่วัด วัดจักรวรรดินี่ครับหรือวัดสามปื้มแล้วเนี่ยครับ จักรวรรดิก็คือตรงสำเพ็งเรานี่นะครับ เราเข้ามากราบนมัสการนะครับ แล้วก็มาปิดทองด้านบนกันนะครับ วัดนี้วัดเก่าแก่นะครับ สวยงามร่มเย็นนะครับ เดี๋ยวเจกจะพาไปเที่ยวนะครับ วัดสวยด้วยนะครับ โอ้ I am crocodile ใครจะรู้ครับวัดจักรวรรดิเรานี่นะครับ มี crocodile ด้วยนะครับนี่ครับ ไอ้เข้นี่เองนะครับสองตัวนะครับ เห็นไหมครับ อุ้ย ไม่สองนั้นเพื่อนไอ้นั่นไอ้ยักษ์นะครับนู่นนู่นนู่นยักษ์ เห็นยักษ์ไหมครับเพื่อน เห็นไอ้ยักษ์ไหมครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนลงไปดูนะครับ เจอจุดเด่นแล้วเพื่อนๆเข้ตัวเริ่มเลยยังพญาชาละวันนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่วัดจักรวรรดิไปครับเพื่อนเราลงไปดูกันครับ นะผมจะโงกเห็นแล้วนะครับไอ้เข้ตัวเริ่มไหมครับยังกับพญาชาละวันนะครับ ดีเมื่อกี้ชะโงกไปไม่เห็นตัวอะไรดีไม่งับหัวไปนะครับ ตัวเริ่มเลย ตรงนี้นะครับ เป็นบ่อจระเข้เมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะครับ จะให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นไงเพื่อน นี่ตัวนะครับ นี่ตัวนะหางอยู่ในนู้นครับอยู่ในถ้ำ นะครับ ในรั้วมีอีก 3-4 ตัวนะครับ นี่ใหญ่จริงนะเพื่อนนะ เห็นดูจากสายตานะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก นะครับ อันนี้ผมอยู่ที่วัดจักรวรรดินะครับ วัดสวยมากเลยนะครับ แล้วก็พระสำรวมดีมากๆเลยอยากจะบอกงี้นะครับ ยังไงครับเพื่อนๆ ผมคงไปเรียกไอ้เข้มาให้ดูเหมือนหมาคงไม่ได้นะครับเพื่อน นะครับคงเข้าไปเล่นด้วยไม่ได้นะครับ ตามนั้นนะครับ วัดนี้นะครับ เป็นวัดที่ผมเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็เข้ามาเจอของดีนี่เป็นไงครับ เทียบกับขนาดไซส์ผมเป็นไงครับ ดูตัวครับ และดูไอ้หางที่อยู่ข้างในนะไม่ต้องคิดถึงเลยนะครับ ว่าตัวนี้ไม่ต่ำกว่า 4-5 เมตรนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวแล้วข้างในมีอีก 3-4 ตัวนะครับ เพื่อนๆไม่เชื่อก็ลองพาลูกพาหลานมาทำบุญที่วัดจักรวรรดินะครับ แล้วก็มาดู พี่เคดีกว่า เรียกพี่ดีกว่า เรียกพ่อได้นะตัวขนาดนี้นะครับ เรียกพ่อก็ได้นะครับพ่อเคนะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ วันนี้สวย ไปกราบพระด้วยกันต่อครับผม มีจุดสายมู ที่นมัสการพระนะครับ หลายที่ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันกับเจกครับผม ตรงส่วนของด้านหน้านี้นะครับ เป็น ศาลาของเจ้าพญานะครับ เจ้าพญาบดินทรเดชาสิงหเสนีนะครับ สมุหานายกแม่ทัพใหญ่ นะครับ ในพระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3นะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ อ๋อ ด้านในมี รูปหล่อนะครับรูปเหมือนนะครับ เป็นโลหะนะครับ สาธุครับผม เก็บภาพวิวนะครับถ้ำไอ้เข้นะครับถ้ำชาละวันนะครับ อยู่ข้างมณฑปที่เราขึ้นไปไหว้พ่อท่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยมณฑปนี้นะครับ ที่เราขึ้นไปไหว้พ่อท่านมานะครับ ลงมาก็เจอไอ้เข้กันเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระกันจุดต่อไปนะครับ เป็น ศาลานาคอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกันครับผม นี่ภาพเจดีย์วัดจักรวรรดินะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระในวิหารเฉลิมพระเกียรติตรงนี้นะครับ วัดนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะทีเดียวนะครับผม ในส่วนของตรงนี้คือวิหารนาคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระในนี้ก่อนนะครับ วิหารนาคนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้วยกันครับ เราขึ้นมาบนวิหารนาคเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเข้าไปนะครับ
เคยมาไหว้ไหม
เข้าไปนะครับ
อันนี้เราจะเป็นพระบางนะแต่เป็นเนื้อหน้า
พระบางนะครับเนื้อนาค
แรงพอสมควรนะจะปัดเป่าอะไรถ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ซ้ายขวาเป็น
สวัสดีครับคุณน้าครับเดี๋ยวผมขอความรู้กับวิหารนาคนี่หน่อยครับ
ครับผม ครับผมอันนี้เราจะเป็นพระบางหนึ่งปางหนึ่งซึ่งเป็นเนื้อนาค
ครับ
จะเรียกว่าทองนาคก็ได้ทองคำ70ทองแดง30
ครับผมองค์ที่ยืนอยู่นี่นะครับ
ยืนที่อยู่สมัยร3มาตรงนี้ก็คือพระบางเวียงจันทร์
อ๋อตั้งแต่สมัยร.3เลยนะครับพระองค์นี้
ไม่อันไม่ใช่ตั้งแต่ร3อันนี้สมัยร3เนี่ยพระบางเวียงจันทร์อยู่ตรงนี้
อ๋อพระบางเวียงจันทร์อยู่
แล้วก็รัชกาลที่4ท่านก็เอาไปคืน
อ๋อครับครับ
แล้วก็เลยเอาพระบางเนื้อนาคมาแทน
อ๋อรัชกาลที่4เอาองค์นี้มาไว้ครับ
ใช่ 1 ใน 4ที่ได้ไหว้
อ๋อครับ
อีก 3องค์อ่ะเราจะได้ยินแต่หอพระนาคในวัดพระแก้ว
อ๋ออยู่ในวัดพระแก้วอีก3องค์
แต่เราเคยเห็นไหม
ไม่เคยนะผม
เราได้ยินแต่หอพระนาคแต่เราไม่เคยเห็นพระนาค
อ๋อ
นี่คือ 1 ใน 4
อ๋อ1 ใน 4
ของที่ในวัง
ครับครับผม
พระราชทานมาคืนแทนพระบาง
อ๋อครับผม
แล้วองค์นี้บอกเลยนะ
ครับ
แรงพอสมควร
ครับผมศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ถ้าคุณสัมผัสได้เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าอะไรกับร่างกายคุณ
ครับผมครับ
คือขอได้ทุกเรื่อง
ครับครับ
นะไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรพวกการค้าอะไรการเรียนก็ได้
ครับผมครับ
เขาก็มาขอแล้วท่านก็ให้ดีอยู่นะ
ครับผม
ก็คือท่านต้องทุกคนที่มาก็ชื่อทุกครั้งที่เราไปทำบุญเนี่ย
ครับครับทำยังไง
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ครับผม
ข้าพเจ้า
ครับ
จะมีแต่นายนางนางสาว
ครับ
แล้วก็เด็กหญิงเด็กชายแค่นั้นเนี่ยพอ
ครับ ครับ
ไม่ใช่คุณอะไรพวกนี้
แล้วก็ค่อยขออธิษฐาน
แล้วก็อธิษฐานเอา
ตามปกติ
ตามปกติที่เราจะต้องการแล้วก็จะมีบทสวด
ครับผมขอบคุณข้อมูลมากครับผมครับ
ครับผมนะตรงกลางจะถวายพระไตรก็แล้วแต่ใส่ตู้นะ
ผมเข้ามาแล้วนะครับผมมานี่นะครับพระบาง1 ใน 4นะครับ หลวงพ่อนาคนะครับวัดจักรวรรดิของเรานี่เองนะครับเขาบอกศักดิ์สิทธิ์มากนะครับองค์นี้นะครับ ขออะไรก็ให้ตั้งจิตตั้งใจดีนะครับแล้วก็อธิษฐานด้วยกันนะครับ งั้นเรามาขอด้วยกันเลยนะครับผม สาธุสาธุสาธุนะครับขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่องอาเจก 90S อาเจกกวนอูทุกๆคนทุกท่านนะครับผม ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดนะครับเงินทองมั่งมีไหลมาเทมานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับสิ่งที่ไม่ดีเอาทิ้งไว้ในปีนี้นะครับ พรุ่งนี้ปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับผมขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมคลิปนี้ผมลงพรุ่งนี้นะครับเอาฤกษ์เอาชัยวันปีใหม่กันไปเลยนะครับผมสาธุ ไปกันครับเพื่อนๆเราตั้งใจอธิษฐาน กับพระหลวงพ่อนาคไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
เราเป็นวัดเดียวในกรุงเทพที่มีพระพุทธบาทลอยฟ้า
เดี๋ยวเราไปกราบพระในโบสถ์ วัดสามปลื้มกันแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเรียกวัดสามปลื้มนะครับ
แล้วเราเป็นวัดเดียวในกรุงเทพที่มี
วัดจักรวรรดิ ราชาธิวาสนะครับวัดสามปลื้มของเรานะครับน่าทำบุญมากๆนะครับ
แล้วเราเป็นวัดเดียวในฝั่ง
ตรงวิหารเฉลิมพระเกียรติที่เจกว่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระด้วยกันนะครับ เราเข้ามาในวิหารแล้วนะครับเรามากราบพระที่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบโบสถ์กันนะครับ วันนี้เราคงไม่ได้เข้าโบสถ์นะครับเพราะว่า โบสถ์ไม่ได้เปิดนะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับหินก้อนนี้คือที่เขาเอาไปแขวนทำเป็นระฆังสมัยก่อนนะครับเนี่ย จะเคาะให้ดู เห็นไหมครับฟังเสียง ฟังเสียงครับเพื่อน นะฟังเสียงครับ ฟังเสียงครับเพื่อน เห็นไหมครับ นะน่าอัศจรรย์มากนะครับ ภาพบริเวณหน้าโบสถ์นะครับ หน้าโบสถ์วัดจักรวรรดิราชาธิวาสนะครับวัดสามปลื้มนะครับผม ตรงนี้เป็นวิหารนาคนะครับที่เราเข้าไปแล้วมีมรรคทายกให้ข้อมูลกับเราเมื่อกี้นะครับ หลวงพ่อนาคนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ แล้วก็ตรงนั้นนะครับพ่อท่านมาเราไปไหว้ไปแล้วนะครับแล้วติดกับพ่อท่านมาเป็นบ่อจระเข้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นพระปางนะครับผม พระปาง เราคงไม่ได้เข้าไปนะครับในส่วนนี้ก็ไม่ได้เปิดให้เข้าไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมเก็บบรรยากาศ วัดจักรวรรดินะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับฝากไว้ในใจเพื่อนๆนะครับพาลูกพาหลานมาทำบุญกันที่วัดนี้นะครับมีพระเก่านะครับ พระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับหลวงพ่อนาคนะครับ แล้วก็มากราบพ่อท่านมานะครับด้านบนแล้วก็มีรอยพระพุทธบาทลอยฟ้านะครับอยู่บน ข้างบนมณฑปที่พ่อท่านมาท่านอยู่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆครับโชคดีทุกคนครับเฮงๆครับผม